ทำทุกอย่างเพื่อวันนี้ ดีเจเอกกี้สู้ปลดหนี้ก้อนสุดท้าย ลั่น หมดหนี้ละโว้ย เรียกว่าวันนี้ที่รอคอยจริงๆครับ เพื่อนๆแห่คอมเมนต์ยินดีกับดีเจเอกกี้ หลังเจ้าตัวนะครับโพสต์สุดดีใจ ความขยันหมั่นเพียรความเหน็ดเหนื่อย เก็บหอมรอมริบมาตลอดเพื่อวันนี้ โดยโชว์เอกสารปลดหนี้ก้อนสุดท้าย พร้อมกับแคปชั่นว่า วันดีๆของครอบครัว คือปลดหนี้สินทุกอย่างเรียบร้อย เก็บหอมรอมริบตั้งใจทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยเพื่อวันนี้ ไม่ต้องมีภาระจ้า ต่อจากนี้คือเก็บตังค์เพื่อประกันสุขภาพให้พ่อแม่ ประกันสุขภาพให้ตัวข้าเอง เพราะค่ารักษาพยาบาลไม่รู้จะแพงขนาดไหน ที่สำคัญทำให้ตัวเองแข็งแรงที่สุดทั้งกายและใจ แอดเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ สู้ๆ แฮชแท็กหมดหนี้แล้วโว้ย แฮชแท็กไม่ได้รวย แฮชแท็กแต่ขยันทำงาน โดยมีเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงนะครับเข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีด้วย พร้อมบอกว่าเลิศมากค่ะ อยากมีวันนี้บ้าง ความปลอดหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ เก่งมากๆมากๆพี่จ๋า ตัวอย่างที่ดีของน้องๆ รักพี่ค่ะ ดีใจด้วยครับพี่ ต้องขอแสดงความยินดีกับดีเจเอกกี้กันด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ